นะ นี่มันโล่งมันโอ้สบายใจ ล้างเท้าครูบาอาจารย์ได้เช็ดเท้าเอาอีกคนนึงล้างนะเอาเอาตักน้ำล้างเท้าท่านอีกคนนึงคอยเช็ดเท้าในผ้าผืนหนึ่งคอยเช็ดเท้า โอ้โห นะตอนนี้เนี่ยในโลกในโลกก็โซเชียลนะก็จะไปถ่ายเห็นไหมองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเวลาไปไหนเวลาออกจากศาลาโอ้ยขอจับรองเท้าให้ นี่ นะนี่สายสายในสายพระป่าของเราเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเราจะได้เห็นภาพอย่างนี้ นะครับก็ขออนุโมทนานะ ไม่ว่า ท่านจะทำอะไรก็ตามที่เป็นบุญกุศลในวันในวันนี้นะเป็นประโยชน์แก่สังคม นะเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย เอาตั้งอกตั้งใจเนาะ อ่าตอนนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่พระคารุธรรมโม นะ ท่านอาวุโสพันเตนะเนี่ยเป็นองค์แรก แล้ววันนี้มีหมู่สงฆ์เดินทางมาจากอุดรธานีด้วยนะนี่เราไม่ต้องนั่งรถไปเก้าวัดนะ เออ วันนี้ ดีพร้อมเลย ที่วัดบางเตย ก็ขออนุโมทนาทุกๆคนนะเออตักข้าวนี่ไม่ต้องเร่งนะคนละช้อนเดียวพอ ไม่ต้องไปเร่ง ตักแล้วอย่าให้หกนะ อย่าให้หกลงบนจีวรของท่านด้วย นะอย่าให้หล่นลงบนจีวรของครูบาอาจารย์ เป็นการแสดงความเคารพนอบน้อม ครับทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจมันพร้อมอยู่ในนั้นแล้วแต่ละช้อนแต่ละช้อนเราตักใส่ลงไป บางรูปบางองค์ก็สามสิบกว่าสี่สิบพรรษาเลย นะบางทีนี่ท่านบวชก่อนเราเกิดอีก เนาะ วันก็ก็ขออนุโมทนาวันนี้ก็พาลูกพาหลานมารู้จักเข้าวัดเข้าวา นะเขาจะประทับใจได้เห็นครูบาอาจารย์ได้มาตักบาตรเห็นปู่ย่าตายายเรา ได้ทำเป็นตัวอย่างที่ดี นะสร้างบุญสร้างบุญผลสร้างบารมีในพระพุทธศาสนา นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฝากเอาไว้กับพวกเรา ได้ฝากทานฝากศีล ทานศีลภาวนาสามข้อ นะพระพุทธองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฝากเอาไว้ ส่วนหมู่สงฆ์หมู่สงฆ์นั้นพระพุทธเจ้าก็ยังทรงฝากอีก นะ ศีล มีมีศีลมีภาวนา นะศีลสมาธิปัญญานี่ศีลสมาธิปัญญานะสมสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฝากไว้สำหรับอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็สำหรับพระภิกษุภิกษุณีตอนนี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว จริงๆนะแต่ว่ายังมีบางส่วนเขาบอกว่ายังมีพระภิกษุณีซึ่งศีลนี่ สามร้อยกว่าข้อนะ เออ นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อศีลของท่านนี่โอ้โหละเอียดละออมากยังกันหนามขนุนเลย เนี่ยเห็นไหมหนามทุเรียนว่าหยาบแล้วนะหนามขนุนนี่โอ้ยมันถี่เยอะเลย โอกาสที่จะพลั้งพลาดที่มีมากท่านจึงระมัดระวังทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ นะนี่ไม่ใช่ของเล่นๆพวกเราห้าข้อแล้วเป็นไง อย่างไม่ค่อยไหวเด้มันหนักหลายอยู่เนาะ เออเพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายนะการที่เข้ามาบวชนี่เข้ามาในพระพุทธศาสนา มาห่มผ้ากาสาวพัสตร์สามผืน นี่ ผ้าจีวรเนี่ยนะจีวรนี่ก็คือผ้าห่มที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ นะและก็มีผ้าผ้าก็เรียกผ้าสังฆติ แล้วท่านก็จะมีผ้านุ่งก็คือผ้า สบง ท่านใช้ผ้าสามผืนเนี่ยนะ แต่พวกเรานี่เป็นไงไม่รู้กี่ผ้าเนี่ยนะในตู้สองสามตู้เต็มไปหมด ใช้ไม่ทัน แต่ครูบาอาจารย์ใช้อยู่แค่นี้ บางทีหน้าฝนนี่เป็นไง มันไม่มีแดดให้ตากเลย เนาะใช่ไหม เออนี่ก็ต้องใช้อยู่เนี่ยแหละ จีวรก็จีวรผืนนี้ นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายนะ เออที่จะมาครองผ้าอย่างนี้ เวลาท่านหลับท่านนอนก็เป็นไง ที่นอนก็บางๆเนี่ยปูเสื่อได้มานอนแล้ว เออ พวกเราถ้าไม่มีฟูกนอนไม่ได้ เนี่ยก่อน ต้องนอนบนฟูกใช่ไหมแต่ในองค์ท่านไม่มีนะ นี่ท่านสมถะมาก เออ พวกเราต้องผ้าห่มหนาๆนี่ หมอนต้องหมอนใบใหญ่ๆนุ่มๆเนี่ย แต่พอท่านไม่มีและห้องนอนของท่านก็เป็นไง แค่นิดเดียวเอง นี่คือความสมถะในพระพุทธศาสนาของเรานะ ท่านสมถะมากๆการที่เราจะใช้ชีวิต ในเพศบรรพชิตไม่ใช่ง่ายๆบางคนนี่ไม่ไม่มีวาสนาบุญของมาปวดเรื่องมันมาอยู่ไม่กี่วันมันร้อน ร้อนอกร้อนใจ อยู่ไม่ได้แต่ว่านี่หมู่สงฆ์ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ท่านอยู่ได้ นะแปลกดีไหม เนี่ยท่านอยู่ได้เพราะท่านน่ะ เราต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมท่านอยู่ได้ ท่านมีที่อยู่ของท่านคือใจ นะใจท่านไม่เร่าร้อน นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของท่านจะต่างเพราะเรามันหลายเลย ไปคนละโลกกันเลยเนาะ มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ การขบการฉันอีก ฉันในบาตร เนี่ยสายพระป่ากรรมฐานก็เราเนี่ยนะจะฉันในบาตร อะไรอะไรเนี่ยเราเราอุตส่าห์ปรุงกันมาวันนี้ใช่ไหมนำมาจากบ้านโอ้ยอร่อยอร่อย เสร็จแล้วพอมาถึงองค์ท่านท่านพิจารณาลงบาตรเนี่ย ไอ้นั่นก็ใส่ลงบาตรไอ้นี่ก็ใส่ลงบาตร เนาะเออ มันจะต่างกับพวกเรานะพวกเราเป็นไง มันต้องแยกใช่ไหม เอออาหารมันต้องแยกแต่ว่าครูของครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐาน บ้านเราเรียกง่ายๆพระธรรมยุทธ์ บางทีที่ป้ายอะไรที่ป้ายป้ายวัดเขาจะมีวงเล็บอยู่ วงเล็บทอธงแล้วก็จุด เนี่ยคือพระธรรมยุทธ์นะ ให้เราได้รู้ว่าอ๋อพระธรรมยุทธ์ก็ฉันในบาตร นะก็มีข้อวัดปฏิบัติ นะสายพระป่ากรรมฐานเนี่ยสิบสามข้อ นะเอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะถ้าเป็นแบบอย่างที่อันสวยงดงามไม่มีที่ต้องติ นะ และองค์ปัจจุบันอีกหลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นละธาตุขันธ์ไปแล้วก็มีหลวงตามหาบัว วัดป่าบ้านตาดอุดรธานี นะ ท่านในสายพระป่าก็เราบอกว่าเออถ้าอยากจะดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันต้องมาดูหลวงตามหาบัวถอดแบบออกมา นะนี่แหละ นะ ท่านได้ถอดแบบออกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่าของเรานี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสอนนะนะ ที่ผมกล่าวเรียนอย่างนี้คือท่านทำให้ดู ท่านไม่ค่อยสอนนะแต่ท่านทำให้ดูไง